หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนช่องและแฟนเพจดูบอลกับแนททุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับคลิปประจำวันเหมือนเช่นเคยครับ ช่วงนี้ดูบอลกับแนทจะพยายามทำเนื้อหาเป็นคลิปมากขึ้นนะครับ เพื่อให้แฟนช่องและแฟนเพจไม่เหงาในช่วงที่ไม่มีฟุตบอลเตะนะครับ คลิปนี้เป็นคอลัมน์ที่นี่แมนยู Special ครับ วิเคราะห์เจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจในแต่ละวันของทีมปีศาจแดงครับ ข่าวฮือฮาล่าสุดจากสปอร์ตสื่อ tier สี่จากสเปนนะครับ ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะลุ้นคว้าตัวอองตวนกรีซมันน์ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด หลังจากที่บาร์เซโลนาเตรียมเสนอขายนักเตะให้กับทีมปีศาจแดงนะครับด้วยค่าตัวราว เก้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ การจัดทีมของทั้งเอเนสโซบอลเบเดและกิเก้เซเตียนสองกุนซือบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้เนี่ยจัดให้กรีซมันน์ขยับไปเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งว่าก็ตามตรงนะครับก็ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของกรีซมันน์นะครับ แล้วซีซั่นนี้เนี่ยกรีซมันน์ก็ทำไปเพียง แปด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบหก เกมในลาลิกาสเปนนะครับ ซึ่ง สิบห้า เกมเป็นเกมที่เขาถูกจับไปเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายที่เขาไม่ถนัดครับ การจัดทีมของเอเนสโซบอลเบเดในช่วงต้นซีซั่นก่อนโดนปลดนะครับ วางให้กรีซมันน์ขยับไปเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขานะครับ จนกระทั่งมาถึงยุคของกิเก้เซเตียนนะครับ จึงค่อยๆปรับกรีซมันน์มาเล่นเป็นศูนย์หน้าคู่กับเลโอเนลเมสซี่ในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยส่วนใหญ่นะครับแต่ฟอร์มโดยรวมก็ยังไม่ดีขึ้นมากนักครับ ซีซั่นนี้เขาทำไปเพียง แปด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบหก เกมในลีก ซึ่งมีถึง สิบหก เกมนะครับ ที่กรีซมันน์ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นครับ การถูกจับเล่นตำแหน่งริมเส้นของกรีซมันน์ค่อนข้างจะน่าเห็นใจครับ เพราะบาร์ซ่าโดยเฉพาะในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยยึดในระบบ สี่ สาม สาม เป็นหลักนะครับ และกองหน้าตัวกลางหรือว่าเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดรวมถึงบทบาท false nine ที่ล้วงต่ำมาเก็บบอลกลายเป็นหน้าที่ของเลโอเนลเมสซี่ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่หลุยส์ ซัวเรสบาดเจ็บยาวเมสซี่ก็ต้องขยับมาเล่นตรงกลางนะครับ นั่นทำให้กรีซมันน์ไม่ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองมากนัก และฟอร์มโดยรวมของกรีซมันน์ก็ตกลงไปด้วยนะครับ ในยุคของเซเตียนแม้จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้กรีซมันน์หุบเข้ามาตรงกลางมากขึ้น แต่เขาก็ยิงได้เพียง หนึ่ง ประตูในลีกนะครับในเกมพบกับเกตาเฟ่ครับสปอร์ตยังระบุด้วยนะครับว่าบาร์ซ่าต้องการเงินจากกรีซมันน์เพื่อเปลี่ยนเป็นผู้เล่นรายอื่นแทน เพราะไม่ว่าพวกเขาจะยังคงเป็นทีมที่มีฐานะการเงินดีอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เราทราบกัน แต่ว่าเนื่องจากกฎ Financial Fair Play นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องตกแต่งบัญชีให้เหมาะสมนะครับ ฉะนั้นการหาริมเส้นฝั่งซ้ายตัวใหม่อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทีมเจ้าบุญทุ่มครับ นั่นคือเนื้อข่าวทั้งหมดนะครับจากทางสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าสิ่งที่สปอร์ตรายงานมาเนี่ยมีโอกาสจะเป็นจริงแค่ไหน ด้วยระดับความน่าเชื่อถือของข่าวที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับ ก็คือ tier ที่สี่นะครับ หรือว่า tier รองสุดท้าย น้ำหนักของข่าวนี้จึงมีไม่มากนักนะครับ เพราะถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยบาร์เซโลนาก็อาจจะเก็บกรีซมันน์ไว้เป็นตัวแทนของเลโอเนลเมสซี่ในอนาคตก็ได้ เพราะวิธีการเล่นและก็ธรรมชาติของกรีซมันน์และก็เมสซี่เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับ แต่ถ้าจะมาคุยกันต่อว่าถ้ากรีซมันน์มาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงเนี่ยเขาจะเล่นตรงไหนและจะเข้ากับทีมได้ไหม เราจะมาเจาะคำถามนี้กันครับ ด้วยตำแหน่งการเล่นของกรีซมันน์ตำแหน่งที่เขาจะถนัดที่สุดนะครับ นั่นคือ second striker หรือว่าหน้าต่ำครับ หรือว่าอาจจะเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวกลางก็ได้ แต่บทบาทจะคล้ายกับ false nine นะครับ น่าทำให้กรีซมันน์มีพิษสงมากในบริเวณโซน สิบสี่ หรือว่าหน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่ง หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือพื้นที่ของมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่า number สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนที่อยู่กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยกรีซมันน์สามารถจะเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง ได้อย่างลงตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ใช่คนที่จ่ายบอล key pass จังหวะสุดท้ายเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่หาพื้นที่ว่างหลังลาย แล้วก็วิ่งหาช่องให้มิดฟิลด์แทงบอลทะลุให้เขาหลุดขึ้นไปทำประตูได้เยอะมากๆนะครับ ตามสถิติก็ระบุนะครับว่านอกจากจำนวนประตูที่กรีซมันน์ทำได้กับแอตเลติโกมาดริดแล้วเนี่ยเขายังเป็นนักเตะที่มีสถิติการจ่าย key pass ในแต่ละเกมที่สูงมากอีกด้วยนะครับ กรีซมันน์ยังสามารถเล่นเป็น wide forward ครับหรือว่าหน้าฝั่งซ้ายได้นะครับแต่ว่าต้องไม่ใช่การยืนชิดติดกับเส้นข้างสนามครับเพราะว่าน่าจะทำให้เขาเนี่ยไม่มีพื้นที่ในการเล่นเลยนะครับและถ้าจะจับเขาเล่นด้านข้างเนี่ยจะต้องยืน ขยับเข้ามาด้านในหน่อยนะครับเป็น wide forward ที่เปิดพื้นที่ด้านข้างตรงริมเส้นเนี่ยให้ full back นะครับเติมหรือว่า overlap ขึ้นไปนะครับแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่จะรีดศักยภาพของกรีซมันน์ออกมามากที่สุดอยู่ดีครับในยุคของโอเลกุนนาโซชายูไนเต็ดมีหลากหลายแผนการเล่นด้วยกันนะครับถ้ามาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนนี้คงจะใช้กับกรีซมันน์ไม่ได้ เนื่องจากเขาไม่ใช่หน้าเป้าที่ยืนค้ำแบบ target man นะครับ และตำแหน่งกลางรุกหรือว่า number สิบ เนี่ย ตอนนี้ทีมก็มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่แล้วนะครับ ส่วน สี่ สาม สาม ค่อนข้างจะน่าสนใจครับ เพราะทีมเนี่ยสามารถใช้บรูโน่ขยับลงต่ำนะครับ แล้วก็สอดขึ้นไปทำประตูได้ในบางจังหวะ ก็คือใช้บรูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง แล้วก็กรีซมันน์เนี่ยจะยืนเป็นเหมือนหน้าตัวกลาง แต่ก็จะขยับลงต่ำมาเพื่อเล่นบทบาท false nine ในเวลาที่กรีซมันน์ลงมาเล่นต่ำในรูปแบบของ false nine ก็เป็นโอกาสที่บรูโน่จะขยับสอดขึ้นไปทำประตูได้เช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่แผน สี่ สี่ สอง Diamond เนี่ยกรีซมันน์ก็สามารถจะเล่นได้นะครับ แต่มันจะไม่ค่อยแฟร์สำหรับมาคัส ไรชฟอร์ด โอเดียน อีกาโล แล้วก็อองโตนี่ มาซิยาลที่จะต้องแย่งกันเพื่อตำแหน่งเดียวคือคู่หูกองหน้ากับกรีซมันน์นะครับ ถ้าวัดกับความสมดุลของขนาดทีม มันก็ไม่ลงตัวด้วยล่ะครับ เช่นเดียวกับแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ที่จะมีตัวบนได้เพียงแค่ สอง คนเท่านั้น ฉะนั้นถ้ามองถึงความสมดุลแล้วเนี่ย แผนเดียวที่กรีซมันน์จะเล่นได้ดีที่สุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วลงตัวทุกตำแหน่งนะครับ ก็คือ สี่ สาม สาม ซึ่งเขาจะได้เล่นเป็นหน้าตัวกลางในรูปแบบของ False Nine บทบาทเดียวกับที่ลิโอเนลเมสซี่ได้รับกับบาร์เซโลนานั่นเองครับ แฟนช่องและแฟนเพจคิดว่าถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงกรีซมันน์จะสามารถเข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ ยังไงลองส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันดูนะครับสำหรับวันนี้ดูบอลกับแนทขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ช่วงท้ายผมฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะครับกับ แอท เอ็น เอ ที เก้าเก้า วี ไอ พี อย่าลืมตัวแอดด้านหน้านะครับ และ Subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้าง เพื่อรับชมคลิปจากทางช่องและได้รับการแจ้งเตือน ใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์หากชอบคลิปของเราขอบคุณครับ หากท่านมีปีศาจแดงอยู่ในใจ ท่านคือครอบครัวของเรา ดูบอลกับแนทบ้านของกองทัพปีศาจแดง